ธนพรไลฟ์สไตล์มาต่อนะครับ อันนี้ก็คือเป็นเจ้าแม่สร้อยดอกหมากนะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ใช่ไหมเอ่ย เออเดี๋ยวขอดูอีกทีหนึ่ง เอ๊ะเนาะเนาะเนาะตรงนี้ตรงไหน อันนี้แหละครับคือสถานที่อนุสรณ์สถาน พระนางสร้อยดอกหมากนะ ธนพรก็พาเพื่อนๆมาสักการะบูชา อันนี้ประวัติของ แม่สร้อยดอกหมากนะจ๊ะ บริเวณริมฝั่งแม่น้ำป่าสักนอกกำแพงแก้วด้านทิศเหนือนะคะของเขตพระพุทธวาสวัดพนัญเชิงวรหารซึ่งเป็นที่ตั้งของศาลของพระนางแม่สร้อยดอกหมากลักษณะเป็นศาลเจ้าจีนนะคะจากเรื่องพระ เจ้าสายน้ำผึ้งที่ปรากฏใน พงศาวดารนะครับ นี่คือเป็นรูปลักษณ์ของแม่นะสร้อยดอกหมากนะครับ สมัยก่อนมีเอ่อเป็นเรื่องนี้เรื่องที่ว่านี่นะคะพระพงศาวดารฉบับหลวง ประเสริฐอัคร นิตินะคะบันทึกถึงพระพุทธรูปประติมาองค์นี้เฉพาะ เปลี่ยนไปใช่ไหม ใช่ไหมเมื่อก่อนมาเห็นอยู่ใน อันนี้เปลี่ยนเปลี่ยนที่สถานที่
ไม่ไม่ที่เดิม
ไม่ หรอ
เพียงแต่ต่อเติมแล้วก็สร้างใหม่
อ๋อ
แต่องค์นั้นองค์เดิม
ใช่ไหม
ใช่
แม่สร้อยดอกหมากก็คือในเอ่อ สมัยที่ว่าล่องเรือมาแล้วเรือล่มใช่ไหม
ไม่ใช่องค์ล่ม
ไม่ใช่เหรอถ้าเรือล่มอยู่ที่ใช่ไหมอยู่ที่ใช่ไหม
องค์ล่มนั้นเป็นคนไทยอยู่วัดกู้ ใช่นั่นคนไทยองค์นี้เป็นคนจีนธิดาพระเจ้ากรุงจีน
เออ เออเหรอเล่าประวัติให้ฟังหน่อยได้ไหม
นี่ไง นี่นี่ พระเจ้ากรุงจีนได้บุตรบุญธรรมในจันหมากให้นามว่าสร้อยดอกหมาก
อ๋อโหนทำนา
แล้วโหรทำนายว่าพระราชธิดาได้อภิเษกกับพระเจ้ากรุงไทย
อ๋อให้แต่งงานพระราชสารในขุนแก้วกาเวกใช่ไหมถือเข้ามาขุนนางใหญ่ได้นำเข้ามาเฝ้าฐาน
ใช่
ว้าว
อันนี้ไม่ใช่ต้องอีกอันหนึ่ง
โอเคขอบคุณมาก
เขาปิด
ใช่ไหม <laughs> นี่นะครับนี่นะประวัติของพระแม่สร้อยดอกหมากนะครับอ่านตรงนี้
นี่ อันนี้จะเป็นของพระเจ้าสายน้ำผึ้งก่อน
สายน้ำผึ้งซึ่งเป็นลูก ของกษัตริย์ด้วยสายน้ำผึ้ง
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่กษัตริย์
ไม่ใช่ เหรอ
เป็น บุตรชายชาวนา เล่นเป็นเอ่อ เล่นเป็นขุนนางกัน แล้วก็มีบุญบารมี
อ๋อ
เขาส่งเรือเขาเรียกเรืออะไรอ่ะ
แสดงว่า จำผิดแน่เลยอ่ะพระนางเรือล่มนั่นก็คือเป็นเอ่อ แม่พระนางเรือล่มที่วัดกู้ มีนนทบุรีใช่ไหม
ใช่ใช่
โอเคอันนี้คือมาจากก็สายน้ำผึ้งเหมือนกันนะที่เป็น เหมือนเขาแต่งเป็นโกงเป็นกรขึ้นมาใช่ไหม
<laughs> อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน
เหรออ๋อ
รู้แต่ว่ามาอ่านอันนี้ แล้วก็ประติดประต่อกันก็กลายเป็นว่าพระเจ้าใส่น้ำผึ้ง เป็นคนมีบุญญาธิการ
อ๋อ
นี่ไงเล่นเป็นกษัตริย์อยู่ตั้งแต่เด็กๆตั้งแต่เด็กๆแล้วก็ได้เรือ
อ๋อสมัยเล็ก
เรือพิธีเอกชัยสุพรรณหงส์ ไปตาม ตามคลองแล้วได้มาแม่น้ำลพบุรี
ๆอ๋อ
มาอยู่หน้าบ้านเขา เขาก็เลยรับไปเป็นกษัตริย์
บุญ โอ้โอเค
เขามีบุญบารมีสูง
ใช่ใช่ ใส่น้ำผึ้งมันเหมือนกับในทางอ่านั่นก็ใส่น้ำผึ้งเหมือนกัน ที่วัดกู้ เหมือนกัน
ไม่รู้
แต่ที่เรือล่มตรงที่หน้าวัดกู้น่ะอ่าเป็นเอ่อ
ของรัชกาลที่ห้า
ใช่ใช่เออ
อันนั้นคนละอัน
ใช่ไหม ก็ยังเอ๊ะจำสับสนกันเนาะโอเคแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่
แล้วต้องถ่าย
บ๊ายบาย
เอา